I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you.
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับตามใจไรเดอร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่แถวหนองจอกนะครับ วิวสวยมากก็เลยจอดถ่ายตรงนี้นะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ มีหมอกฟุ้งเลย สวยมาก ทุ่งนาเขียวขจีเลยครับ เรากำลังเดินทางไปที่ไร่ฝนเทียมนะครับ จังหวัดสระบุรี ใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับ
สวยมากเลยครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ10 กิโลนะครับ สองข้างทางอันนี้จะเป็น ไร่มันนะครับของชาวบ้าน วิ่งตาม Google Map มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เลี้ยวซ้าย จะเป็นป้าย ถ้ำเสือดำ แล้วก็ สำนักสงฆ์ศรีวนารามถ้ำวิเวกสถาน โอเคครับ เป็นทางดินแดงแล้วครับ ไร่ฝนเทียมซ้ายมือ เริ่มขึ้นทางชันแล้วนะครับ พักก่อน ฉันใช้ได้ครับ มาขนของมาเยอะด้วย เราสละคนซ้อนไปแล้วนะครับ โอ้ ชันพอสมควร ปล่อยไปกัน อ่ะ ช่วยยกกัน อ๋อจริงป่ะพี่
150ป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะฟรี
ข้างบนชันไหมครับ
ว่า แต่ขึ้นมาได้ขนาดนี้คือเนี่ยเหลือแค่ตรงนี้ที่เดียวแล้วแต่ตรงนี้ลงแล้ว
อ๋อ
ง่ายแล้ว
ครับ
อันนี้ ขึ้นได้ไหม ลองบิดขึ้นไปดีกว่าค่อยๆเก็บ
ได้ครับพอดีมันสไลด์ไปหน่อย
ผมก็อยากจะลองสามล้อเหมือนกันเลยที่บ้านผมก็มี
ครับ ครับ
ทั้ง คอซ่าเฮ้ยนี่ร้อยตัว150ใช่ไหม155
155ครับ
ผมก็ชั่งใจอยู่เอ๊ะจะเอาคอซ่าหรือว่าเอาตัว155ดี ตอนนี้ทำบอกให้ผมพิเศษเลย
ใช่ขนมาเยอะเกิน
น้ำหนักแต่ว่าผ่านตรงนู้นมาได้ก็เหลือแค่ตรงนี้แล้วล่ะของเยอะ
ครับ
เราขึ้นคนเดียวดูก่อนเพราะว่าสองคนบางที ขึ้นไปรออยู่ข้างบนต้นไม้อะตรงนั้นก่อน
ครับ
ผมไปก่อนนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ลุยต่อครับ โอ้แล้วขาขึ้นจะขึ้นไงวะเนี่ย <laughs> ใช่ไหม ไปเลย ทางลื่นนะครับเห็นรอย โอ้ เห็นตรงนู้นละกางเต็นท์ นั่นไงโรงเทียม
ยัง มาครั้งแรกนะครับ
ค่ะมาค่ะ
ผมก็เต็มยากอยู่ครั้งแรก
คันแรกเลยเหรอครับ
อ๋อ
เขามา
เขาไปกันแล้ว
เห็นเขามาแล้วเขาถ่ายรูปเขาออกไป
เขาออกไปตะกี้
อ๋อ
ได้หรอก
อะจ้ะ
อ๋อเห็นเขาสวนออกไปผมนึกว่ามันเต็ม
มันเต็มนึกว่ามันเต็ม
ไม่ อันนี้เขาออกไง
ครับ
เขาออก
โอเค
โอเคค่ะ
อันนี้ชันมากไหมครับ
นะ
ชันมากไหมครับตรงนี้
รถจอดไว้นี่ไหม
ไม่ชันมากไปได้ครับ
ไปได้เนาะ
อ๋อ
เพราะรถมันตั้ง 3 โลเนาะ
ถ้าไปไม่ได้เราก็จอด
ครับอันนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานใช่ไหมครับ
ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ
อ๋อ
ผมวันที่อะไรนะเพราะว่า <coughs> มาถ่ายรูปแล้วลงเฟซเขาเลยแชร์มากกันเลย
อืมแล้วมันเลยดังเนาะ
นั่นเองก็เลย
<chuckles>
<laughs> วันนี้น่าจะเยอะนะ
วันนี้น่าจะเยอะ
มากครับมากแล้ว
ไปก่อนเขาเราได้เปรียบ
หนูก็เลยมาก่อน
ครับ
ดูมุมต้นไม้ที่เราได้นั่งร่มได้
ไป ถ้ายัง
ได้
มันไม่สวยถ้ามุมสุดนู่นนะ
ครับ
อ่า
มุมสุดเนี่ยถ้าเรามาก่อนไปนั่นเลยแต่กลางคืนมันสวยไง
อ๋อเดี๋ยวลองวนดูก่อน
อ๋อ
ถ้าไป
ขอบคุณ
ครับ
ก็ตาม
ค่
ขอบคุณ
สบายครับ
ะ
ครับ
มีอะไรอุปกรณ์การกินการใช้พร้อมไหมครับ
ค่ะค่ะเตรียมมาแล้วค่ะ
เตรียมมาอยู่ครับ
โอ้
ขอบคุณนะค
ครับครับ
ครับถ้าไม่มีอะไรก็เบอร์โทรติดไว้นั่นนะสั่งกันได้
ะ
อ๋อ
อ๋อโอเค
อาหาร
ทู
ค่ะ
มีสัญญาณไหมครับของทู
ข้างบน
นี่ผมก็ใช้ทูเลยครับ
ข้างบนมีจ้ะ
อ๋อ
สัญญาณดี
ห้องน้ำเราต้องมาใช้ข้างล่างใช่ไหมครับ
มาบนนู่นเนี่ยครั้งนี้ไม่มีสัญญาณครับ
ห้องน้ำใช้ตรงนี้ก่อนค่ะ
โอ้ห้องน้ำนี่เขาพูดเรื่อง
ใช้นี่ก่อนจ้ะ
อ๋อ
ห้องน้ำตรงนี้ครับเพราะว่ากำลัง
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มทำ
ที่ทำเพราะมันไม่กี่วันนะทำไม่ทัน
อ๋อ
อ๋อได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวขึ้นไปดู
เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน
ครับไปเชิญครับ
ครับ โอ้เจ้าแพะ เจ้าแพะแม่ลูก โอ้แพะน้อยนะครับ น่ารักเลย ตรงไหนดีวะ อ้าว แพะ ช่วยด้วย แพะขวาง ขอผ่านหน่อย ขอผ่านหน่อยครับผม เรามาเป็น เต็นท์แรกนะครับของวันนี้ ถึงแล้วนะครับ โอ้ สวยมากครับ มีหนึ่งเต็นท์นะครับวันนี้ น่าจะค้างอยู่ตั้งแต่เมื่อคืน น่าจะเป็นคนที่สวนกับเราไป อ๋อ มีข้างบนอีกเต็นท์นึง ฝูงแพะก็ เล็มหญ้าอยู่นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับไร่ฝนเทียมนะครับล้มไปรอบนึงแต่ว่า ไม่เสียหายนะครับไม่พังข้างบนมันเป็นแพะนะครับของ ที่ไร่นะครับเขาเลี้ยงไว้ประมาณ100ตัวเมื่อกี้ไปคุยกับเขามาแล้วก็ ตอนนี้เขากำลังจะทำห้องน้ำใหม่นะครับอยู่แถวๆโน้น มุมโน้นนะครับกำลังขุดอยู่เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู ตอนนี้ก็ใช้ห้องน้ำข้างล่างตรงทางเข้าก่อนนะอันนี้ของที่เราขนมา แล้วก็ใต้เบาะก็มี จัดเต็มนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ขนของลงกางเต็นท์กันก่อนครับ
A few moments later.
ลมแรงมากครับ กางไฟชีตรอบที่3เสาหักไป3ท่อน ก็จะเหลือแค่นี้ครับรอบที่3เรายังไม่ได้กางเต็นท์นะครับ ตอนนี้ก็มานั่งหลบร่มอยู่ เมื่อกี้ไปซื้อของมา นี่นะครับเป็นถังน้ำแข็ง แช่น้ำแข็งมา ตอนแรกซื้อมา10 บาทละลายขึ้นมาไม่ถึง อยู่ได้ไม่ถึง5 นาทีละลาย อันนี้ยังอยู่ดีอยู่ ถ้าใส่ในปี๊บอยู่ได้นาน บิดเข้าไป ใช้ได้อยู่ กินกับบรรยากาศภูเขาข้างล่างนะครับสวยๆ อะไร
จะกินแล้ว
คุณตะกล้องอยากกินแล้วนะครับ คุณตะกล้อง
I know you feel like you want me, and I guess in a way you do.
Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look away so you won't see. 'Cause the pain is in my eyes. Oh, no. Feels like I could break it any moment and shatter your insides. If you read my mind, call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I would rather lie. I would rather lie. I don't wanna fight. I would rather lie to you. If I'm honest, I'll just make you cry. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time.
Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I would rather lie. I would rather lie. I don't wanna fight. I would rather lie to you. If I'm honest, I'll just make you cry. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie.
นี่ครับ มื้อเย็นนะครับ ตอนเวลา2 ทุ่มครับหมูย่างกับเนื้อย่างกับชีสแล้วก็กิมจินะครับ
อืม อืม โอเค
เนื้อนะครับ กิมจิ กระเทียม ก็ผัก โปะลงไปนี่นะครับ ร้อนๆเลย ไฟก็ร้อนๆเลย อืม ดีอ่ะ โอเคครับกินข้าวครับ แพะ100ตัวได้ครับที่นี่ แม่